สวัสดีครับ FC น้องๆ เพื่อนๆ ที่ติดตามนะครับ มาพบกันอีกแล้วครับกับเดี่ยวระบมครับผม ซีวิกก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูนะครับ วิธีการดัดโครงรถเกิดอุบัติเหตุอย่างง่ายๆนะครับ คันนี้ Honda Click นะครับ ดัดโครงนะครับ ชนด้านหน้ามานะครับ เวลาผมดัดโครงนะครับ ผมก็จะมีอีกคันหนึ่งนะครับ นี่ครับ ถ้าผมไม่มีสเปคนะครับ ผมจะมาวัดระยะจากคอตรงนี้ มาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็จะวัดมาเลยครับว่ากี่เซนติเมตร ผมใช้หน่วยเป็นเซนนะครับ เนี่ย ผมจะวัดอย่างนี้เลยครับว่ากี่เซนติเมตรนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะมาวัดกับโครงรถที่ชนมานะครับ อันนี้ดัดเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ 86 นะครับ อันนี้ดัดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ 86 เท่ากันนะครับ ดัดไปแล้วนะครับ นี่ครับ ดัดเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการดัดผมก็จะมีเครื่องมือพิเศษครับผม นี่โทษทีฮะ นี่ครับ นี่เครื่องมือพิเศษตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ความร้อนลนนิดหน่อยนะครับ แล้วเราก็ขันตัวนี้ก็จะค่อยๆดันออกไปนะครับ ดันดันออกไปเท่ากับที่เราหาตัวเลขนะครับ ก็แค่นั้นเองครับ ส่วนตรงโครงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าจะดัดยังไงนะครับ ตรงนี้เอาง่ายๆ ตรงนี้ไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สงสัยก็ถามสอบถามได้นะครับ